รีวิวกรอบแว่นสายตา Emporio Armani ตัวนี้ลูกค้าสั่งประกอบคู่กับเลนส์โปรเกรสซีฟที่ดีที่สุดของ Nikon Nikon SeeMaxUltimate Accuracy Transition Lens ข้อดีของเลนส์ Nikon SeeMaxUltimate ตัวนี้นะคะ ช่วยให้มองภาพคมชัดในทุกระยะไกลกลางใกล้แบบไร้ขีดจำกัด หน้าผิวเลนส์ไม่มีรอยต่อเลยนะคะ ใส่แล้วดูสวยหล่อขึ้น 1000% เสียงการตอบรับของคุณลูกค้านะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะใส่โปรเกรสซีฟรุ่นใดโครงสร้างใดมาก็ตาม Ultimate เอาอยู่จ้า ตอนนี้น้องยังอยู่ในร่มอยู่นะคะ จะมองภาพได้คมชัดในทุกระยะไกลกลางใกล้ indoor อยู่นะ เดี๋ยวจะไปเปรียบเทียบกันนะ ถ้า outdoor เนี่ยจะเป็นสีสันสวยงามแค่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะเลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีแล้วก็จะเป็นสี brown นะคะ สีสันสวยงามมากๆเลย ตัวนี้นะคะ ช่วยให้มองภาพคมชัดในทุกระยะเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในร่มหรือออกกลางแจ้งนะคะ ก็คือไม่ว่าจะทั้งเลนส์ใสหรือเลนส์ออกแดดเปลี่ยนสี ก็ยังคงมองภาพได้คมชัดสบายตาในทุกระยะไกลกลางใกล้แบบไร้รอยต่อ มองภาพได้คมชัดอย่างไร้ขีดจำกัด ด้วยเลนส์ Nikon SeeMaxUltimate Accuracy เครื่องมือวัดตาของทางร้านนะคะ ทันสมัยที่สุดในจังหวัดระยองนะคะ ตรวจวัดตาด้วยระบบ AI ทางร้านมีชุดทดลองโปรเกรสซีฟเลนส์ Nikon SeeMaxUltimate ให้ลูกค้าทดลองสวมใส่จริงทุกค่าสายตา วัดสายตาโดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านโปรเกรสซีฟเลนส์มองไม่ชัดแพ้แสงแสบตา แวะมาปรึกษากันก่อนได้นะคะ พิกัดร้านตั้งอยู่ใจกลางเมืองระยอง ถนนเส้นค2ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าปิด 2 ทุ่ม ร้านแว่นตา GT GLASSES CAFE ยินดีให้บริการขอบคุณค่ะ